ภาคตะวันตก เป็นภูมิภาคหนึ่งของประเทศไทย และเป็นภูมิภาคย่อยของภาคกลาง ประกอบด้วย ห้า จังหวัด จังหวัดตาก จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดราชบุรี ที่ตั้งและอาณาเขตติดต่อของภาคตะวันตก ทิศเหนือ จดกับดินแดนเหนือสุดของภาค อยู่ที่อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ทิศใต้ จดกับดินแดนที่อยู่ใต้สุดของภาค อยู่ที่อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทิศตะวันออก จดกับดินแดนติดต่อกับสุพรรณบุรี ดินแดนที่อยู่ทางตะวันออกสุดของภาค คือ อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ทิศตะวันตก จดกับดินแดนติดกับประเทศพม่า มีเทือกเขาถนนธงชัย และเทือกเขาตะนาวศรี เป็นพรมแดนธรรมชาติ
ลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันตก ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาสลับกับหุบเขาที่ค่อนข้างชันและแคบกว่าหุบเขาของภาคเหนือ เนื่องจากการกัดเซาะของแม่น้ำลำธาร มีภูมิประเทศคล้ายภาคเหนือ แบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง เขตเทือกเขา เทือกเขาถนนธงชัย เป็นแนวแบ่งเขตระหว่างไทยกับพม่า จากจังหวัดแม่ฮ่องสอน เทือกเขาตะนาวศรี เป็นแนวแบ่งเขตไทยกับพม่า มีช่องทางติดต่อที่ด่านสิงขร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และด่านบ้องตี้ จังหวัดกาญจนบุรี เทือกเขาหินปูน อยู่ระหว่างแม่น้ำแควใหญ่กับแม่น้ำแควน้อย ส่วนใหญ่เป็นภูเขาหินปูน มีถ้ำหินงอกหินย้อย สอง เขตที่ราบ อยู่ระหว่างเขตเทือกเขากับที่ราบต่ำภาคกลางจนถึงอ่าวไทย เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ ได้แก่ ที่ราบลุ่มแม่น้ำปิง แม่น้ำแม่กลอง ที่ราบแม่น้ำเพชรบุรี และที่ราบชายฝั่งทะเลที่เป็นหาดทรายสวยงาม เช่น หาดชะอำ หาดหัวหิน และอ่าวมะนาว สาม แม่น้ำ แม่น้ำที่สำคัญของภาคตะวันตก ได้แก่ หนึ่ง แม่น้ำแม่กลอง เกิดจากการรวมตัวของแม่น้ำแควใหญ่และแม่น้ำแควน้อย ต้นน้ำอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี ไหลลงทะเลที่จังหวัดสมุทรสงคราม แม่น้ำแม่กลองเป็นแม่น้ำสำคัญทางทิศตะวันตกของกลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา สอง แม่น้ำแควใหญ่ หรือแม่น้ำศรีสวัสดิ์ มีต้นน้ำอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ไหลไปรวมกับแม่น้ำแควน้อย มีความยาวลำน้ำประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตร มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาบริเวณตำบลโมโก อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก สาม แม่น้ำแควน้อย หรือแม่น้ำไทรโยค มีต้นน้ำอยู่จังหวัดกาญจนบุรี ไหลไปรวมกับแม่น้ำแควใหญ่ แม่น้ำแควน้อยเป็นแม่น้ำสายใหญ่อีกสายหนึ่งของประเทศไทย มีความยาวตลอดลำน้ำ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร มีพื้นที่รับน้ำรวม หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร
สี่ แม่น้ำเมย เป็นพรมแดนกั้นเขตแดนไทย-พม่า ต้นน้ำอยู่ที่ประเทศพม่า ไหลลงสู่แม่น้ำสาละวินที่แม่ฮ่องสอน นอกจากจะเป็นเส้นกั้นเขตแดนระหว่างชายแดนตะวันออกของพม่ากับชายแดนตะวันตกของไทย ด้านอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ที่มีความยาว สามร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร มีต้นน้ำอยู่ที่บ้านมอเกอ ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ และไหลย้อนขึ้นไปทางทิศเหนือ ผ่านอำเภอท่าสองยาง ไปถึงแม่ฮ่องสอน ห้า แม่น้ำเพชรบุรี เกิดจากเทือกเขาตะนาวศรีไหลผ่านจังหวัดเพชรบุรี แม่น้ำเพชรบุรีต้นกำเนิดจากเทือกเขาสูงชันทางด้านตะวันตกของจังหวัดเพชรบุรี ไหลผ่านอำเภอแก่งกระจาน อำเภอท่ายาง อำเภอบ้านลาด อำเภอเมือง ลงสู่อ่าวไทย ที่อำเภอบ้านแหลม มีความยาว สองร้อยสิบ กิโลเมตร เป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญของจังหวัด หก แม่น้ำปราณบุรี ต้นกำเนิดที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แม่น้ำปราณบุรีมีต้นกำเนิดจากผืนป่าแก่งกระจาน ไหลผ่านเทือกเขาในด้านตะวันตก ก่อนไหลลงสู่ทะเลที่ปากน้ำปราณบุรี เสน่ห์ที่น่าหลงใหลของอำเภอปราณบุรี คือการมีแม่น้ำปราณไหลผ่านตัวเมือง กิจกรรมการล่องเรือชมป่าสองฟากฝั่ง และวิถีชาวเลพื้นบ้านที่น่าสนใจ
ลักษณะภูมิอากาศภาคตะวันตกมีอากาศแบบทุ่งหญ้าสะวันนา มีอากาศร้อนชื้นสลับกับฤดูแล้ง ฝนตกน้อยกว่าภาคอื่น มีภูเขาสูงกั้นจึงเป็นพื้นที่อับฝน อุณหภูมิในฤดูร้อนจะร้อนจัด ถ้าหนาวจะหนาวจัด ทำให้เกิดความแตกต่างกันมาก เนื่องจากอยู่ในหุบเขา จังหวัดที่มีฝนตกน้อยที่สุดคือ จังหวัดตาก และจังหวัดที่มีฝนตกมากที่สุดคือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ทรัพยากรแร่ธาตุ ภาคตะวันตกมีแร่ธาตุหลายชนิด ที่สำคัญ ได้แก่ ดีบุก ทังสเตน เหล็ก ฟลูออไรด์ ฟอสเฟต หินอ่อน แร่รัตนชาติ มีพลอยไพลินที่กาญจนบุรี หินน้ำมัน อยู่บริเวณอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ทรัพยากรป่าไม้ ภาคตะวันตกมีพื้นที่ป่ามากเป็นอันดับสองรองจากภาคเหนือ พื้นที่ป่าไม้ส่วนใหญ่เป็นป่าดงดิบและป่าเบญจพรรณ จังหวัดที่มีป่าไม้มากที่สุดคือจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดตาก ทรัพยากรดิน ภาคตะวันตก พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูง และมีความลาดชัน ดินจึงมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ ไม่เหมาะสำหรับการเพาะปลูก หรือสภาพดินเป็นดินทราย หรือดินที่เกิดการทับตัวของหินที่เป็นกรด ทรัพยากรน้ำ ภาคตะวันตกมีน้ำน้อย เพราะอยู่ในเขตอับฝน แม่น้ำเป็นสายสั้นๆ และมีเขื่อนกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ เช่น เขื่อนภูมิพล จังหวัดตาก เขื่อนแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี การประกอบอาชีพของคนในภาคตะวันตก ประชากรส่วนใหญ่ปลูกพืชไร่ เช่น อ้อย มันสำปะหลัง อุตสาหกรรมการเกษตร อุตสาหกรรมในครัวเรือน อุตสาหกรรมหนัก กลาง เบา มีมากในจังหวัดราชบุรี โดยมีอำเภอบ้านโป่ง เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมและการพาณิชยกรรมในภาคตะวันตก การเลี้ยงสัตว์ ภาคตะวันตกมีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูง มีฝนตกน้อย อากาศร้อนชื้นสลับกับฤดูแล้ง สัตว์ส่วนใหญ่ที่นำมาเลี้ยง ซึ่งมีลักษณะเหมาะกับภูมิประเทศ เช่น สุกร ไก่เนื้อ ปลาสลิด การเลี้ยงสัตว์เพื่อการค้าและทำอาหาร
ประชากรภาคตะวันตกมีประชากรเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากสถิติ จังหวัดราชบุรีมีจำนวนประชากรมากที่สุด จังหวัดเพชรบุรีมีจำนวนประชากรน้อยที่สุด ความหนาแน่นของประชากร จังหวัดเพชรบุรีมีความหนาแน่นมากที่สุด จังหวัดตากมีความหนาแน่นน้อยที่สุด
เชื้อชาติ ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายไทย มีเพียงส่วนน้อยที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่ติดกับประเทศพม่า นอกจากนี้ภาคตะวันตกยังมีชนกลุ่มน้อยอาศัยอยู่ โดยแบ่งเป็นสองกลุ่ม คือ ชาวไทยภูเขาเผ่าต่าง ๆ เช่น มูเซอ กะเหรี่ยง ชนกลุ่มน้อยที่อาศัยบนที่ราบ เช่น ไทยยวน ลาวโซ่ง
ศาสนา ประเทศไทยมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ ศาสนาพุทธ คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธสอนให้คนเป็นคนดี อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ศาสนาคริสต์ องค์ศาสดาคือพระเยซู กำเนิดที่เมืองเยรูซาเล็ม ประเทศอิสราเอล คัมภีร์คือคัมภีร์ไบเบิล ศาสนาอิสลาม ศาสดาคือ นบีมูฮัมหมัด กำเนิดที่เมืองเมกกะ ประเทศซาอุดีอาระเบีย คัมภีร์คืออัลกุรอาน มีมัสยิดเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม ศาสนาพราหมณ์ฮินดู พิธีกรรมของศาสนาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนไทย ผสมกลมกลืนกับพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา และพิธีกรรมสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ ตราบจนถึงปัจจุบัน เขื่อนภูมิพล จังหวัดตาก เขื่อนภูมิพลเป็นเขื่อนที่มีขนาดใหญ่ เป็นคอนกรีตโค้ง เป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของประเทศไทย มีชื่อเดิมว่าเขื่อนยันฮี ต่อมาได้มีการเปลี่ยนชื่อโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้ว่าเขื่อนภูมิพล
สะพานแม่น้ำแคว สะพานแม่น้ำแคว เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายยุทธศาสตร์ที่สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยหยาดเหงื่อแรงงานรวมทั้งชีวิตของเชลยศึกพันธมิตรนับหมื่นคน เพื่อให้ได้มาซึ่งทางรถไฟที่มีความยาวถึง สี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร น้ำตกทีลอซู เกิดจากลำห้วยก้อท้อ ไหลมาจากผืนป่าบริเวณทิศตะวันตกติดชายแดนพม่า ลำน้ำทั้งสายตกลงมาจากหน้าผาสูงกลางป่าทึบของป่าทุ่งใหญ่ในเขตพื้นที่อำเภออุ้มผาง วัดถ้ำเสือ เป็นวัดเก่าแก่แต่โบราณ มีพระพุทธรูปปางประทานพรขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่บนเนินเขา พร้อมด้วยพระอุโบสถอัฐมุขทรงไทยประดับลวดลายสวยงาม น้ำตกไทรโยคน้อย เป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงมาช้านาน เพราะเกิดบนหน้าผาหินปูนที่พังทลายลงมาจนเกิดโขดหินปูน ต้นกำเนิดเป็นน้ำผุดจากภูเขาแล้วไหลมาตามลำธารเล็กๆ อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด เป็นแหล่งรวมสถานที่ท่องเที่ยวเลือกได้ตามความพิสมัย ไม่ว่าจะเป็นนอนผิงแดดริมหาด ท่องป่าชายเลน ยืนริมบึง ชมนานาบัว และบึงบัวเป็นจุดเด่นในเขาสามร้อยยอด หาดปึกเตียน เป็นหาดที่สวยงาม หาดแห่งนี้มีสภาพแวดล้อมที่ดีเยี่ยม เหมาะแก่การไปพักผ่อน เป็นชายหาดที่มีความกว้างไม่มากนัก แต่สามารถลงเล่นน้ำได้ สิ่งที่น่าสนใจของชายหาดนี้คือ รูปปั้นจากตัวละครในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี ซึ่งมีนางผีเสื้อสมุทร พระอภัยมณี สินสมุทร และนางเงือก